หลังจากเมื่อสักครู่นะคะ เรายิง โดยการใช้เครื่อง อี ลอต ไว ในในการกำจัดขนไปแล้ว ลำดับต่อไปเนี่ยจะเป็นการใช้เครื่องอีกโหมดหนึ่งอะค่ะ ยิงปรับพวกเม็ดสีทำให้รักแร้เนี่ยมีความสว่างกระจ่างใสด้วยนะคะ
เริ่มเลย
เริ่มนะคะ เย็นนิดนึงนะคะ ระหว่างยิงคนไข้ก็จะรู้สึกร้อนนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าที่หัวของเครื่องเนี่ย อ่า มันจะเป็นคูลิ่งอยู่แล้ว มีความเย็นปล่อยออกมาก่อน แล้วก็เป็นพลังงานแสงที่มีความร้อนนิดนึง
ส่วนใหญ่ลูกค้าทำก็ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ย ตัว อ่า มันจะปล่อยความเย็นออกมาก่อนอยู่แล้ว ในการเป็นการ pre-cooling ให้คนไข้อะค่ะ แล้วก็ถึงจะปล่อยพลังงานแสงออกมา ก็จะรู้สึกอุ่นๆค่ะ ยิงประมาณสอง part พอ part ที่สองเนี่ย ก็จะรู้สึกร้อนนิดนึง
ถามคนไข้นะรอนิดนึง
คนไข้ร้อนไหมคะ
<laughs> ไม่ร้อนสบายมากโอเค
โอเค เรียบร้อยค่ะ
โอเคค่ะ